วอลเลย์บอลหญิงไทย รับข่าวดีก่อน สองพันยี่สิบสี่ ได้สตาฟฟ์ใหม่ดีกรีนักสถิติ ทีมชาติญี่ปุ่น วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากคุโรเบะอควาแฟร์ประกาศแยกทางกับบีมพิมพิชยากกรัมบีหลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนักกีฬาที่ทำแต้มมากที่สุดในทีมคุโรเบะหลังร่วมงานกันมา สาม ซีซั่น ล่าสุดคุโรเบะอควาแฟร์ได้ประกาศแยกทางชินโยชิดะนักวิเคราะห์และผู้ช่วยโค้ชของทีมวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ทำงานร่วมกันมา สอง ปีเพื่อให้โยชิดะไปทำหน้าที่เป็นสตาฟวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ พร้อมอวยพรให้ชินโยชิดะประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทย สำหรับชินโยชิดะมีดีกรีเป็นถึงนักวิเคราะห์สถิติชุดรองแชมป์เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นเรื่องน่ายินดีที่วอลเลย์บอลหญิงไทยได้นักวิเคราะห์ฝีมือดีมาช่วยพัฒนาทีม ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงเชนลีก สองพันยี่สิบสี่ จะแบ่งเป็น สาม สัปดาห์ โดยสัปดาห์แรกแข่งกันวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคม สัปดาห์ที่สองแข่งกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สอง มิถุนายน และสัปดาห์ที่สามแข่งกันวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มิถุนายน และรอบสุดท้ายจะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทีมที่ทำผลงานดีที่สุดรอบแรกทั้ง สาม สัปดาห์ เจ็ด ทีม และประเทศเจ้าภาพ ไทย รวมทั้งหมด แปด ทีมจะเข้าไปแข่งขัน นอกจากนี้หลังจบการแข่งขันทั้ง สาม สัปดาห์แล้ว เอฟ ไอ วี บี จะประกาศยืนยัน สิบสอง ทีมที่จะได้สิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ โดยตอนนี้มี เจ็ด ชาติที่ได้ไปแน่นอนแล้วประกอบด้วยฝรั่งเศส โดมินิกัน เซอร์เบีย ตุรกี บราซิล สหรัฐอเมริกา และโปแลนด์